ชอบนะ
ดีกว่าอยู่บ้านเช่า
ดีกว่าอยู่บ้านเช่า เนี่ยตรงเนี้ย มันก็ นอนได้นะ จัดให้สวยๆก็นอนได้ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแม่ใช่ไหม ตรงนั้นก็เป็นห้องลูก ห้องพึ่งก็ห้องใหญ่ แล้วก็ตรงไอ้ตรงโล่งๆก็ สามารถเก็บของได้ จัดได้ ทาสีใหม่ก็สวยละ แม่มานี้หน่อย ดีใจไหม ดีใจป่ะครับ สู้ๆนะ
ฝากด้วยนะ ฝากลูกสาวด้วย ฝากลูกฝากหลานด้วย
ครับ
ไม่มีใครแล้วนะคะ ฝากด้วย ฝากลูกกับหลานด้วย
โอเคครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ผมก็ อยู่แบบนี้แหละ ช่วยกันไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และแม่ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
จุกมาก
ครับ
ไม่เคยเจอ ก็มาเจอ จนหลานนอนบ้านไม่ได้อะ
หลาน คือหลานแบบ อยู่บ้านไม่ได้อะ เพราะอะไรครับ
ต้องไปขอนอนน่ะ เขาก็คิดมากหรือเปล่า อะไรอย่างเรา
คิดมาก
เมื่อวานมันออกเข้ามา เขาได้ยินอย่างงั้นอย่างงี้
อ๋อ
เขาคงจะเสียใจ ขอแม่ ขอแม่ไปนอนกับเพื่อน
อ๋อ ครับครับ ผมก็รู้สึกแบบ โอ้ รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะ รู้สึกแบบ
จ้ะ
คือชีวิตอะผมเข้าใจนะ
ชีวิต
มัน มันไปที่สูงสุดแล้ว
นี่ใช่ไม่คิดแล้วมันต่ำลงมาไง
วันหนึ่งมันลงมาต่ำสุดอะ แล้วก็เงินทองก็ไม่ ไม่เหลือเลย ไม่มีเลย
ค่ะ ๆ
เออ ไม่เป็นไรแม่ผมก็ช่วยได้ที่ผมช่วยได้ก็คือแม่ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ครับ สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ ทุกคนครับ เข้ามาแล้วทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ วันนี้ทุกคนครับ วันนี้ผมเอ่อรอนะครับ รอ เอฟ ซี นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้เห็นคลิปนะฮะ ที่ว่าผมไปดูรถเอ่อ Cross นะฮะ ที่บ้านของเขาครับ พอดีเขาก็เจอปัญหานะครับ เขาไม่มีที่อยู่ฮะ เขาโดนไล่ไล่ออกจากบ้านนะ เขาก็มีลูกมีแม่นะครับ อืม แล้วก็เงินทองเขาก็ไม่มีเลย ที่ว่าสามีเขาเสียนะ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นบ้านเก่าของผมที่ผมเคยอยู่นะ ที่ผมเคยปล่อยให้ ลูกค้านะครับ เช่าไปนะครับ ก็ ตอนนี้คือมาเป็นที่เก็บของนะ ผมก็คิดว่า เอ๊ะเราจะช่วยเขายังไงได้มั่งนะ ผมก็คิดว่า เออตรงนี้ เขาน่าจะอยู่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปเช่าบ้านอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไปเช่าบ้านอยู่ฮะเขาจะต้องจ่ายค่าเช่าหนึ่งเดือนครับ แล้วก็ล่วงหน้าประมาณสองเดือนครับ ก็เป็นรวมเป็นเงินก็น่าจะหลายหมื่นนะ สามสี่หมื่นนะฮะ ตรงนี้ คือเราไม่ได้ทำอะไรนะ ให้เขาอยู่ไปก่อนนะถ้าเกิดว่าเขาชีวิตเขาดีขึ้นนะฮะก็ค่อยขยับขยายเอานะฮะ เป็นบ้านหลังหนึ่งครับก็มีหลายห้องนอนนะนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่โรงจอดรถนะครับ ก็ให้เขาอยู่ไปก่อนครับให้อยู่ฟรีครับไม่ได้คิดอะไรครับ ช่วยๆกันไปครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่ลงรถนะฮะข้างหลังก็มีห้องนะครับ เนี่ยมีห้องมีสามสี่ห้องครับ ห้องใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยฮะ เป็นห้องนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะฮะ ห้องนี้แต่ก่อนเป็นห้องทำอาหารนะ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ ก็จะมี ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เห็นเขาว่าจะเอ่อ เอาของมาเก็บนะ เอาพวกย้ายจากบ้านหลังนู้นนะฮะมาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ประมาณสามสักสามสี่ห้าวันเขาจะมาอยู่ที่นี่ฮะวันนี้จะเอาของมามาลงที่นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวเรารอกันแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวไปรอที่รถดีกว่าครับ เพราะว่าเอ่อก็รอเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขานิดหนึ่งครับ ไปคุยกับเขาหน่อยว่าความรู้สึกของเขาเป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ก็ร้อนนะ เดี๋ยวรอในรถก่อนครับ ทุกคนครับเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราลงไปคุยเขาก่อนนะ ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูมาดูบ้านก่อน
ค่ะ
ชอบไหม
โอเคค่ะ
อยู่ได้นะ
อยู่ได้ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกิดทำความสะอาดก็สวยละ
ค่ะ
ก็เอาตรงนี้ออกทำความสะอาดก็จัดห้องหน่อย ลูกสาวไม่มา
ลูกสาวไม่มาลูกสาวเป็นอยู่บ้านเพื่อน
อ๋อ
ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณมากเลยนะพี่
ได้สวัสดีครับครับ ครับเดี๋ยวไปดูก่อน
ค่ะ
ตรงนี้คือ คือแต่ก่อนนะผมเคยให้ ให้ให้ให้ลูกค้าเช่า
ค่ะ
แล้วตอนนี้ไม่ได้เช่าแล้วก็คือเก็บห้องไว้เฉยๆแล้วก็เราคิดว่าเออเออเพิ่งมีปัญหาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปเช่าข้างนอกมันคงจะหลายตังค์แล้วก็ต้องมีมัดจงมัดจำก็เนาะเงินมันมีน้อย คือตรงนี้เพิ่งมาอยู่ได้เนาะ แล้วก็จะมีห้องนี้ ห้องนี้ก็คือให้ลูกสาวอยู่ใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่ะมาดูห้องกัน ห้องนี้ เนี่ยก็อยู่ได้เนาะ ห้องก็สวยนะครับไม่ได้อยู่แต่ก่อนก็พอไม่มีคนอยู่ก็ไว้เก็บของดีกว่าดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆก็ให้ให้พึ่งก็อยู่ไปก่อนเผื่อวันหนึ่งขยับขยายได้ เนาะ แล้วเป็นไงบ้างบ้าน สรุปแล้ว
ก็ ก็คือ เสร็จเขา
<laughs> เสร็จ เสียดายไหม
เสียดายค่ะอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว
อยู่มาเป็นสิบปี
สิบปีก็ จนในซอยก็ทำจนชื่อลูก
อืม
ซอยนั้นก็ก็เป็นซอยชื่อเฮลี่ เราก็อยู่เป็นสิบปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อ๋อแต่ว่าบ้านผมถามเนี่ยบ้านไอ้ตรงที่เข้ามาเนี่ย
อือฮึ
คือเขาทำขายใช่ไหมเป็นของใครอ่ะ
เออไม่ค่ะตรงตรงที่ข้างข้างหลังใช่ไหมคะ
เออที่ที่ทั้งแถบเลยอ่ะผมเห็น
คือเขาเขาทำแล้วก็อยู่ค่ะ
อยู่กัน
อยู่กัน
แล้วก็ซื้อที่แล้วก็ปลูกเองแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วข้างหลังก็
ใช่ ใช่ใช่ ตอนนี้เขาก็จะทำเป็นหมู่บ้านขาย
อ๋อ
อืมซอยนั้นแต่ก่อนซอยนั้นที่หนูมาอยู่ครั้งแรกก็ก็เป็นป่าหมดเลยค่ะอันตรายแล้วก็มีขโมยเยอะแยะมากแต่ก่อนอะนะ
อืม อืมอืม
แต่ตอนนี้พอบ้านมันขึ้นมาเยอะมันก็เลย
อืม
เอ่อไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน
แล้วตอนนี้เป็นไงทำใจได้ไหม
ทำได้ไหม
รู้สึกการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะมันเหมือนว่าเราเคยอยู่ที่ดีๆใช่ไหมมีบ้านที่สวยมีสระว่ายน้ำอืมตอนแรกผมไปถ่ายคลิปนะผมผมไปคุยเรื่องรถอย่างเดียวนะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นผมยังงงเลยว่าเราอยู่บ้านหลังนั้นเป็นสิบปีแล้วอยู่ๆมันเหมือนมันเปลี่ยนไปอะ แล้วมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาว่าเอ้ยบ้านฉันนะคุณต้องออกไปนะอะไรประมาณเนี้ยผมเลยงงนิดหนึ่ง แต่เมื่อวานไปเราก็ไปเช็คเอกสารเนาะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงด้วยเราก็เลยยอมรับสภาพ แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างลูก
ก็เมื่อวานก็แย่ค่ะ
แย่ใช่ไหม
แย่แย่แย่แต่เราก็พยายามให้เขาปรับตัว
ปรับตัวนะมันต้องปรับตัว
ใช่ให้เขาปรับตัวเพราะว่า
ผม
เขาจะรับได้ไหมแรกๆหนูก็ว่าเขาคงไม่รับไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเขาเกิดมาเขาเคยเห็น
ครับ เนาะทุกอย่าง
สิ่งที่เขา สิ่งที่เขามี
สบาย ความสะดวกสบายมีรถดีๆขับ
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ก็ มันจบแล้วอะค่ะ
อืมมันจบแล้วแล้ว ความรู้สึกของเด็กตอนเนี้ย ดีขึ้นไหมหรือว่า
แต่ก็เขาเวลาเขาอยู่กับกับกับแม่ก็จะซึมซึมแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนกับเพื่อนหรือ
ซึมนะ เพื่อน
เขาก็จะเหมือนเขามีเพื่อนเล่น
ครับมันก็จะหายไปเนาะ อืมอืมแล้วพึ่งก็ต้องปรับตัวเองก็ต้องสู้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะพึ่งจะเป็นคนที่
แต่ก็จะพยายาม
เอ่อประสบความสำเร็จแล้วก็เหมือนประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนาะมันจะทำให้เราเข้มแข็ง อ่าแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เป็นบทเรียนเลยอย่างราคาแพงเลยเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนเรามีชีวิตที่โอเคแล้วคิดว่าเราสูงสุดแล้วพอวันนี้เรามาลงต่ำสุดอะ
ค่ะ
มันรู้สึกแย่เนาะ
แย่ค่ะเพราะว่า
อืม
อืม ถามว่าแย่มากไหมแย่ค่ะเพราะว่าเรา เราไม่คิดว่าเราจะถึงจุดตรงนี้ได้เราเราเรามีทุกอย่างเรามีเงินใช้
ครับ
เรากินดีอยู่ดี
ครับ
แล้ววันหนึ่งมัน มันไม่คิดว่ามันจะมาแบบ ทีเดียวอะไรเงี้ยเราคิดว่าถ้าแฟนเราเสียชีวิตไปแล้วเราก็คงจะ เก็บค่าเช่าที่รีสอร์ทกิน เอ่อ
ธุรกิจที่เราเคยทำ
ใช่แล้วบ้านเราก็จะคิดว่าเราจะขายไปเพื่อจะได้เอาเงินมาดูแลลูกอะไรเงี้ยอันนี้คือธุรกิจไม่ว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบ้านทุกอย่างมันมันพังทลายมันไม่เหลืออะไรเลย
มันไม่เหลืออะไรเลย แล้วเราไม่รู้ข้อมูลเลยว่า
ใช่
บ้านนี้มันที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ธุรกิจที่แฟนเราทำ
อือฮึ
มันมีอะไรบ้าง
ใช่
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่
คือคือผมถามนิดนึงนะ คือตอนที่แฟนเราอยู่เนี่ย เราได้สอบถามแฟนไหมเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าอะไรวางแผนชีวิตไหมเพราะคนเราเนี่ยมันต้องวางแผนชีวิต step แรกอาจจะมีปัญหา step ที่สองมันอาจจะ ทำให้เราอยู่ได้ไงเข้าใจปะ คืออันนี้ผมก็เลยงงมากแล้วก็ เอฟ ซี ของผมที่เขาคอมเมนต์มาก็ งงและก็สงสารพึ่งมากและให้กำลังใจต้องขอบคุณทุกคนจริงแล้วก็ขอบคุณมากที่กดแชร์ให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องพึ่งที่ คือผมวันนั้นที่ผมไปคือผมตั้งใจที่จะไปดูรถอยู่แล้วคือผมเป็นพ่อค้านะขายรถเนาะก็ตั้งใจที่จะไปดูรถแต่พอไปเจอชีวิตแล้วผมก็ช็อกนิดนึงตกใจนิดนึงว่าเอ้า เราขายรถแล้วเราไม่ต้องออกจากบ้านหลังนี้ไปตอนแรกก็คิดว่าบ้านของพึ่งแหละไม่ได้คิดว่า เราเช่าอะไรหรอกคิดว่าเออน่าจะเป็นบ้านของตัวเองแหละ แล้วก็ คิดว่าเออพอสามีตายแล้วเนาะสามีเสียชีวิตแล้วเราก็คิดว่า รถอ่ะมันมันมันเป็นภาระที่มันหนักอยู่สำหรับผู้หญิงคนเดียวแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ เราก็เลยคิดว่า เออขายรถออกไปแล้วแต่เราก็ยังมีบ้านอยู่ผมก็คิดว่าอย่างนี้ไม่คิดว่า พอสามีเสียปุ๊บ แล้วมีอีกบุคคลที่สองเข้ามาบอกว่านี่เป็นบ้านของฉันนะ ช็อกไหม
ช็อกมากจนบอกโอ้ไม่นะเป็นไปไม่ได้ ครั้งแรกก็แบบไม่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
คือไม่อะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็บอกตัวเอง ว่ามันเป็นไปไม่ได้เราอยู่ที่นี่มาเราไม่เคยเจอเหตุการณ์หรือไม่มีคนมาไล่เราออกหรือ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันไม่เคยมีอะไรเลย
เนาะ แล้วสำคัญที่สำคัญที่สุดคือภาพจิตใจของของของเด็กเนาะของลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นแล้วมันก็สะท้อน
ใช่สะท้อนสะท้อนแต่ก็
อืม
เดี๋ยวเขาก็คงจะปรับตัวได้
ปรับตัวแล้วก็ผ่านไปได้
ใช่
ก็ตรงนี้โอเคไหมล่ะ
โอเคค่ะพี่
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
<laughs> ก็ตอนแรกเพิ่งเชื่อไหมว่าผมอะผมเคยช่วยคนมาเยอะเนาะ
ดีใจ
ก็แต่เราไม่ได้คาดหวังกับอ่าอะไรหรอก ไม่ได้คาดหวังกับสิ่งใดหรอกตอบแทนอะไรหรอกแต่ว่าคือเราเห็นแล้วเราอยากอยากช่วยเราอยากให้คนแบบที่เราช่วยคือหนึ่งประสบความสำเร็จสองเติบโตในทางที่ดีนะครับและผมก็ได้รับในสิ่งที่กระทบจิตใจผมเหมือนกันผมก็เลยสัญญากับตัวเองว่า ผมเคยบอกเพื่อนๆผมทุกคนนะว่าเฮ้ยผมจะไม่ช่วยใครอีกแล้ว แต่พอมาเจอเหตุการณ์ของพึ่งแล้วอย่างเงี้ยไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินนะครับผมก็เลย ทำใจไม่ได้ ก็เลยต้องอ่ะไม่เป็นไรคือผมเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ผมก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้เนาะ
ค่ะพี่
ก็ให้ไปย้ายไปย้ายมาจากที่บ้าน ก็มีอะไรบ้างมีเยอะใช่ไหม
ก็มีเยอะค่ะข้าวของก็มีทีวีตู้เย็น
เยอะเลย
แล้วก็ อีกที่นอนอีกอะไรเงี้ยก็มีอะไรที่เราของเราเราก็จะขนมา
อ๋อ ขนมาเนาะ
ค่ะ
ถามนิดหนึ่งท้อไหม รู้สึกท้อไหม
ถ้าถ้าตอนนี้เหรอ
ครับ
ตั้งแต่ที่มาเจอพี่นะที่พี่สั่งสอนหนูก็ว่าหนูคงท้อไม่ได้แล้วแหละทุกอย่างมันต้องก้าวหน้า
น้องมันต้องต้องเดินหน้าอย่างเดียวเนาะ
ต้องเดินหน้าถ้าเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะอืมมันก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราท้อชีวิตคือจบเลย
ใช่
ลูกเรา
ใช่
แม่เรา ถามนิดหนึ่ง ที่ต่างจังหวัด เอ่อที่เราเกิดเนี่ยมีบ้านมีอะไร
แม่หนูเป็นคนยากจน ก็ไม่มีอะค่ะไม่มี
เป็นคน
แล้วหนูก็คิดว่าหนูจะต้องหนูจะต้องพยายามทำให้ตัวเองสำเร็จแต่พอหนู
อืม
มามามาได้ถึงจุดตรงนี้
ครับ
หนูก็คิดว่าหนูจะไม่ไม่ลงอีก
ไม่ลงแล้วคิดว่าเรา
แต่ผลสุดท้ายหนูก็เอามันไม่อยู่
ด้วย
เราไม่ได้เรียนหนังสือสองเราเราความเชื่อใจของแฟนว่าแฟนคงคงจะเซฟเรากับลูกแล้วก็คงไม่ทำให้เราลำบาก ความที่เราที่เราไม่ได้เคยไป เอ่อถามเขาเลยไม่เคยไปติดตามเขาว่าเขาทำอะไรเขาอยู่ยังไงเขาอะไรเงี้ยแต่ความที่ว่าเราเราเป็นแม่เราเลี้ยงลูกเราทำหน้าที่ที่เป็นแม่แต่ผลสุดท้ายแล้วเราเราล้มเหลว
อืมอืม อืมเห็นหลายคนนะเห็นหลายคนมากที่เจอแบบนี้แล้วก็ เอ่อเหมือนแบบล้มล้มเหลวไปเลยนะฮะผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยแล้วต่อไปนี้คือชีวิตต่อหลังจากนี้คือเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ยังไงพี่เต้เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะพี่เนื้อขอบคุณค่ะ
ครับ ครับไม่เป็นไรก็ดูแลลูกดูแลแม่ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน ถ้าวันหนึ่งเรารวยขึ้นมาเราขยับขยายได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ช่วยๆกันขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์เนาะขอบคุณมากสำหรับกำลังใจอ่านแล้วก็รู้สึกมีพลัง
ขอบคุณ วันนี้ก็เอ่อพี่เต้ช่วยก็มีหลายๆคนที่โทรเข้ามาถามเรื่องรถแต่ยังไม่มีเวลาตอบกำลังย้ายของอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องออก
ใช่
เพราะว่าเอกสารมันชัดเจนแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ชัดเจน
ลึกหนาบางมันเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับจะตรวจสอบอีกทีหนึ่งก็ยังไงก็ ขอให้พึ่งสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะอย่าท้อนะคำเดียวที่ผมขอคืออะไรป่ะ ห้ามท้อ เดินหน้าอย่างเดียวเป็นกำลังใจให้ <laughs> โอเคชอบไหม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> ชอบนะ
ดีดีกว่าอยู่บ้านเช่า
ดีกว่าอยู่บ้านเช่า เนี่ยตรงเนี้ย มันก็ นอนได้นะจัดให้สวยๆก็นอนได้ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแม่ใช่ไหม ตรงนั้นก็เป็นห้องลูก ห้องพึ่งก็ห้องใหญ่แล้วก็ตรงไอ้ตรงโล่งๆก็ สามารถเก็บของได้จัดได้ทาสีใหม่ก็สวยละ
ค่ะ
แม่มานี้หน่อย ดีใจป่ะครับ สู้ๆนะ
จ้ะ
<laughs>
ดีก็ มาเปิดงานนี้
ฝากด้วยนะ ฝากลูกสาวด้วย ฝากลูกฝากหลานด้วย <chuckles> ไม่มีใครแล้วนะคะ
ครับ
ฝากด้วย ฝากลูกกับหลานด้วย
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ผมก็อยู่แบบนี้แหละ ช่วยกันไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วแม่ก็ดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
จุก จุกมาก
ครับ
ไม่เคยเจอ ก็มาเจอ
โอ้ย
จนหลานนอนบ้านไม่ได้อะ
หลาน คือหลานแบบอยู่บ้านไม่ได้ เพราะอะไรครับ
ต้องไปขอนอน เขาก็คิดมากหรือเปล่า อะไรอย่างเรา
คิดมาก
เมื่อวานมันออก เขามาก็ได้ยินอย่างงั้นอย่างงี้
อ๋อ
เขาคงจะเสียใจ ขอแม่ ขอแม่ไปนอนกับเพื่อน
อ๋อ ครับ ครับ ผมก็รู้สึกแบบ โอ้ รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะ รู้สึกแบบ
จ้ะ
คือชีวิตอะผมเข้าใจนะ
ชีวิต
มัน มันไปที่สูงสุดแล้ว
เนี่ยใช่ไม่คิดแล้วมันต่ำลงมาไง
วันหนึ่งมันลงมาต่ำสุดอะ แล้วก็เงินทองก็ไม่ ไม่เหลือเลย ไม่มีเลย
ค่ะ ๆ
เออ ไม่เป็นไรแม่ ผมก็เท่าที่ผมช่วยได้ก็คือแม่ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ได้ได้ได้ สู้ๆนะแม่นะ
ขอบ
ครับ ครับ โห <laughs> ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยววันหนึ่งก็จะดีขึ้น เดี๋ยววันหนึ่งเราพึ่งเขาเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยววันหนึ่งเราก็เติบโต เดี๋ยววันหนึ่งเราก็มีบ้านของตัวเอง นะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
โอเค เดี๋ยวช่างรบกวนหน่อยเนาะ ช่างก็ช่วยดูให้หน่อย ครับ ทาทรงทาสีให้หน่อย โอเคพึ่ง สู้ๆ ครับผม เจอกันครับแม่ สวัสดีครับ พึ่งสวัสดีครับ